ศิลปะลัทธิอิมเพรสชันนิสต์ ความงามเกิดจากความประทับใจมากกว่าความสมบูรณ์แบบ นี่คือการให้คุณค่าความงามตามแนวทางใหม่ของศิลปะลัทธิอิมเพรสชันนิสต์ หรือลัทธิประทับใจ ซึ่งเป็นขบวนการทางศิลปะที่เกิดขึ้นในคริสตศตวรรษที่ 19 จากการรวมตัวกันของจิตรกรในกรุงปารีส โดยพวกเขาเริ่มจัดแสดงงานศิลปะในช่วงทศวรรษที่ 1860 ลัทธิอิมเพรสชันนิสต์ ชื่อนี้มาจากภาพวาดของโคลดโมเน่ที่มีชื่อว่า Impression Sunrise หรือภาพความประทับใจเมื่อดวงอาทิตย์ขึ้น และนักวิจารณ์ศิลปะชื่อลุยส์เลอลัวได้ให้กำเนิดคำนี้ขึ้นมาอย่างไม่ตั้งใจในบทวิจารณ์ศิลปะเชิงเสียดสีของเขาที่มุ่งโจมตีงานภาพวาดของจิตรกรในกลุ่มนี้ โดยตั้งชื่อบทความของตนว่า การแสดงภาพวาดของจิตรกรลัทธิประทับใจ แม้จะเป็นคำเสียดสี แต่ศิลปินกลับชื่นชอบและใช้ชื่อนี้เป็นชื่อลัทธิศิลปะของตน ศิลปินลัทธิอิมเพรสชันนิสต์ได้ถ่ายทอดความรู้สึกประทับใจของตนณช่วงเวลาใดเวลาหนึ่งออกมาเป็นผลงาน ก่อนที่สภาพบรรยากาศจะเปลี่ยนแปลงไป ศิลปินจึงต้องทำงานอย่างรวดเร็ว จุดสำคัญคือเทคนิคในการวาดที่เน้นคุณสมบัติของแสง การสะท้อนแสงบนพื้นผิวของวัตถุ บรรยากาศในแต่ละช่วงเวลา อันเป็นความรู้ที่เกี่ยวเนื่องกับความก้าวหน้าทางวิทยาศาสตร์ในช่วงเวลานั้น การระบายสีลงบนผืนผ้าใบด้วยฝีแปรงหยาบๆ ทับซ้อนกันหลายครั้ง เป็นการตวัดพู่กันเป็นเส้นสั้นๆอย่างรวดเร็ว ลงสีโดยไม่มีการร่าง ให้ความสำคัญกับเรื่องแสงสีและเวลามากกว่าการจัดวางองค์ประกอบ รูปทรง เส้น โทนสี ที่ชัดเจนกลมกลืนตามแบบที่นิยมมาแต่ดั้งเดิม งานศิลปะของพวกเขาเน้นไปที่มุมมองแบบกว้างๆ มากกว่ารายละเอียด พวกเขาจึงนิยมวาดภาพกลางแจ้งมากกว่าในสตูดิโอ เนื้อหาที่วาดเป็นภาพทิวทัศน์ และเรื่องราวเกี่ยวกับคนธรรมดาทั่วไป มากกว่าเรื่องราวทางศาสนา เทพนิยาย กษัตริย์ ขุนนางหรือบุคคลชั้นสูง ศิลปินคนสำคัญในกลุ่มนี้ได้แก่โคลดโมเน่ เอดัวร์มาเน่ ปีแอร์เรนัวร์ และเอ็ดการ์เดกา เป็นต้น งานศิลปะในกลุ่มนี้ถือว่าเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญของศิลปะสมัยใหม่ ศิลปินในกลุ่ม Impressionist ก็ยังคงส่งอิทธิพลต่อพัฒนาการทางศิลปะจนถึงปัจจุบัน